ก็อันนี้จะเป็นคลิปเฉพาะกิจนะคะ ที่ เพิ่งรู้วันนี้ว่าเขาจะมีต้มเบียร์โปรเจกต์พิเศษค่ะ ซึ่งเป็นการ collab กันระหว่างคราฟต์เบียร์ไทยแบรนด์หนึ่งกับผู้นำเข้า hop ที่ชื่อว่า Global Hop นะคะ ก็คือของพี่นิตตี้นั่นเอง วันนี้เขามาอยู่ที่โรงนี้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันแล้ววันนี้จะทำเป็นตัวไหนออกมายังไง แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีข้ามขั้นตอนอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราติดลูกค้าค่ะ ต้องพาไปทัวร์ฟาร์มมา ก็เลยมีข้ามๆไปบ้าง แต่เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ว่าบรรยากาศวันนี้เป็นไง เดินเข้าไป นี่นะคะ ก็คือพี่นิตตี้ค่ะวันนี้มาทำอะไรที่โรงนี้คะ
ใช่ครับ วันนี้ มาในนามบริษัท Global Hop นะครับ เราเป็นHop Wholesaler นะครับ เรามี ได้สปอนเซอร์จาก YCH มาเป็น hop กล่องนึงครับ แดงๆ ที่ยังไม่ได้
พี่จิงออกคลิปได้เปล่าอ่ะ
มาเลยมาเป็น Experimental Hop ที่ ได้ sample มา 5 โลนะครับ เป็นอภินันทนาการเราก็เลยมาทำโปรเจกต์พิเศษเป็น Single Hop เป็นต้องเป็น West Coast อะ West Coast Single Hop IPA นะครับที่มิดก็ได้รับ ความกรุณาจาก สองพี่น้องลุงออฟลุงอาร์ตนะครับ จะใช้
ค่ะ
hop ตัวเดียวเลยตัวนี้มันจะให้กลิ่นคล้ายๆ Cascade Centennial ประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะกับ West Coast ดี
กลิ่นอธิบายกลิ่นด้วย
ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรนะ hop ที่ตอนนี้
เป็น
ยังใหม่สำหรับในไทย เพราะว่ายังไม่มีคนใช้
ใช่ใช่คือชื่อก็ยังไม่มียังต้องตั้งเป็นรหัส HBC 522 นะครับ จริงๆเรามี hop แบบเนี้ยมา 2 ตัว ตัวหนึ่งอันนี้ 522 ใช่ไหมครับ อีกตัว 472 ไปทำแล้วที่วิสาพัทยา
ตั้งแต่โฮมบรูก็ใช้เกมเนี้ย เออได้แบบนี้ครับ
เฮ้ยแต่กันดิแต่เลยแต่
แตะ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 
อันนี้คือการทำพิธีนะคะ
ยา
นี่เราใช้หมดปะ
ต้องชักภาพเป็นหลักฐานเลยนะ
อันนี้นะครับ HBC
SBC 522
ใช่ครับ
ยับ
ตัวที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เย้
โอ้
โอ้
หอมไหม
เป็นกลิ่นยังไงอ่ะ ขอ1 เม็ด
เออกลิ่นแม่งประหลาดดีกว่า
เป็นไงพี่อ๊อฟ
เขียวๆนะ
นี่คือ SBC 522
น่าจะกลิ่นมอใช่ไหม
กินเอามาแล้วอ่ะกินเอามาแล้ว เออว่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเวลาโดนความร้อนมันเป็น
แต่ว่ากลิ่นขิงแรงกว่า
พอดี
แล้วนะครับ
อันนี้ขั้นตอนอะไรนะคะ
Hop stand
ฮอป
แต่
stand ฮอปยืน
เหมือนให้อาหารปลาดุกเลยอะ
จริงๆ
สูตรใครสูตรมันค่ะ
อันนั้นใช่ดมกลิ่น hop เหรอ หลังจากที่เอาน้ำเบียร์ใส่ ถัง ferment แล้วนะคะ ก็จะเหลือตะกอนเศษ hop เศษมอลต์ กากมอลต์ จบแล้วค่ะสำหรับการ ต้มเบียร์ในวันนี้ก็ จะได้ชิมกันอีกใน 3 สัปดาห์ข้างหน้าก็นับวันไปค่ะ นั่นแหละค่ะ จบท้ายด้วยแบบนี้แล้วกัน พี่เขาก็นั่งเสวนากันอยู่ข้างหลัง หนูอยากกินเบียร์ หนูอยากกินเบียร์ หนูอยากกินเบียร์หนู